อ้าวอ้าวมาพบพ่อพี่น้องมาหาเกี่ยวหญ้าให้ถามข่าวเนี่ยหันมาหันมาอันถามข่าวเนี่ยได้ยินข่าวว่าอันพี่น้องอันเพิ่นเบียร์หิตตายครับแม่นอีหลีอยู่บ่ครับ
เออ แม่นอยู่จังหวัดอำนาจเจริญเฮานี่ล่ะ
โอ้เพิ่นได้จักปีเนาะ
สี่สิบปี
โอ้ที่สิบปีมีลูกมีเต้าแล้วบ่หั่นนี่
มี มีครอบครัวแล้ว
โอ้เฮ็ดหยังน่ะกินเฮ็ดหยังนี่
ไข่เห็ดระโงกเพิ่นว่าแต่ว่ามันบ่แม่นเห็ดระโงก มันจะเป็นเห็ดระงากบ่หรือเห็ดระโงกหินแม่น
โอ้เฮ็ดเฮ็ดเบียร์นั่นละ โอ้มันคล้ายๆกันบ่
เห็ดมีพิษเห็ดมีพิษบ่ได้กินหลายเด้
มันคือกันบ่เฮ็ดนี่
มันมันเป็นไข่มันเป็นไข่มันเบิ่งบ่ออกซ้ำซ้ำเห็ดเผาะนี่นะ
หน้าตาคือกัน โอ้เป็นไข่บ่บ่ออก โอ
บาด้เฮาก็มาแกงกิน
โอ้
ก็ว่ามันไข่เห็ดระโงก
บัดนี้กินกินอาการขึ้นจักมื้อนี่อาการมันขึ้น
การสามมื้อว่าอั่น
มื้อแรกเป็นหยังบ่นี่
ตีสี่
มื้อที่สี่จึงเป็นอาการ
ตีสี่ฮาก
โอ้คำมาหากบ่
กินกินสองทุ่มเมาตีสี่
โอ
ประมาณหกชั่วโมงมันจะมีอาการ
้ เริ่มเมาเริ่มบินหัวเวียนหัว
ฮาก
มาหาหมอ
แม่หมู่เขาก็เป็นคือกัน แต่ว่ามันบ่รุนแรง เพราะว่าเขากินแต่น้ำมัน
มาหาหมอก็นอนโรงพยาบาล
นอนลงมาสามมื้อ
ตายเขารอเลยล้างท้องประท่าน
เสร็จ สงสัยมันไปทำลายอันหยังก็
ไตเออไตว่ายตายซับพันเลย
ไต เพราะว่าเห็ดมีพิษรุนแรง
โอ้ครับครับพี่น้องครับพี่น้องเด้อขอเตือนภัยพี่น้องเด้ออันผู้หาหินหาหาวน่ะเนาะ
ถ้าไข่บ่ถ้าเป็นไข่นั่นก็เบิ่งดีๆ
เออ ต้องมืออาชีพอีดี
ปาดเบิ่งพร้อมพู้นแหล้ว
ครับไปพร้อมเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อผู้หาหินหาหาวครับขอบคุณครับคุณแม่ครับจะให้ค่าละเอียดครับผมครับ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 อืมอืม
เออ <laughs> ต้องเจ็ดสีสัมผัส
ลองเกตสีสัมผัสอืมด้วยพี่น้องเด้อ
เออแล้วพ่อทำความสะอาดกระทายไปเด้อติล่ะ
โอกาสหน้า เออผู้นี้
เออ
เออนี่ก็จิตอาสาโดนจิตอาสามาทำความสะอาดทางเขาซอยให้
เออ เออ
เออ
สงสัยสิได้เสียกาแฟผู้ละซอง
เออ เออกินกาแฟผู้ละซองคืนบางไงเลยเกี่ยวหยาบ่เศร้าจักเทียให้กาแฟผู้ละซอง
ได้หมด เออได้หมด
จักกาแฟอีหยังให้ตึงตังตึงตังเขาโอ้ยบ่บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดจักเฮ็ดให้ฉันได้ดูนี่
มาพ่อตามกาแฟโลดติ
เออ เออมาพอกาแฟกินกาแฟที่ละบานบ้างยาที่ละ
เออมาฮอดก็
เออคืนบางใหญ่เลยบานนะขอคนหลายๆพี่น้องเอ้ยที่มาทำความสะอาดให้เด้อให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยทุกคนทุกคน
นั่ง